ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว ข้าศึกยิงโดนเครื่องยนต์ เครื่องเราเสียความเร็ว ถังน้ำมันถูกยิง
ไม่ตายว่ะ
ตีนรีบหนีเร็ว รถถังกำลังจะระเบิด
โอเค ตายแล้ว มาดูครับทุ่งหญ้าครับจากนี้นะครับทุ่งหญ้าผมอยู่ฝั่ง RTA นะตอนนี้ กลับมาอยู่ฝั่ง RTA แล้วครับ อ่ะมาดูกัน รถถังครับมี AMX 10 100 T 69 2คัน AX 3 90 2คัน T 1 2คันนะสำหรับ RTA MC ครับ MC มี T32 มี T69 2คัน AMX 390 1คันแล้วก็ WZ 132อีก1คันครับ ยังใช้ WZ อยู่เหมือนเดิมนะแต่ว่าเกมเมื่อกี้ WZ เงือบไปหน่อยครับ วิ่งไปโดนก่อนเลยครับคันแรกครับ วิ่งเร็วฮะแล้วก็แบกปืน tier 9ครับไม่ธรรมดาเลย กลับมาทำไม ออกไปขวาแล้วก็กลับมาซ้ายครับ <coughs> น้ำหมดแล้วอ่ะ กินน้ำแหละ นี่ครับซ้ายมา2คันแล้วด้านขวาเจอแล้วเห็นโผล่มาเป็น AMX นะเห็นโผล่ไวๆ แล้วเนี่ยครับบอกว่าให้ไปตรงนี้นะ AMX 2คันครับตีคู่ขึ้นไปแล้วครับโอ้โห อ้อมมาซ้ายคันอ้อมมาขวาคันครับ AMX 1390ครับ ด้านบนเจอแล้วเจอเชียร์หนึ่งครับโผล่มาก็ชะตาขาดไปเลยครับ และที่32ด้านบนครับ เจอ AMX 50 100 ไล่ยิงอยู่ครับโอ้โห เนี่ยฮะตอนนี้เทียนรวมเหลือ น้อยกว่านะสำหรับทางด้านของทีม MC ครับ MRTA นี่ได้เปรียบนะ ได้ไม่ดิ RTA ดิเสียเปรียบนะครับเสียที่69ไปคันหนึ่ง นี่ฮะแล้วมากัน4คันเลยครับทางด้านของทีม MC กะมาแคปบ้านแล้วครับ และ RTA ก็แคมป์อยู่ต้องดูว่าตัว นี่ของเขาเนี่ยจะสามารถกันบ้านได้ไหมครับตัวเฝ้าฐานนะครับ AMX คันนี้ครับต้องฝากความหวังไว้ที่ AMX คันนี้ครับจะสามารถยิง reset แต้ม cap ได้ไหมครับ แล้วโผล่มาแล้วครับ AMX 1390 เจอกับ 50 100 ครับแลกกันไปคนละทีครับ ไม่ต้องสนใจครับตรงนี้ขอยิง reset ก่อนครับ ไม่ฮะไม่โดนครับเปี้ยงแรก reset ไม่ทันครับ แล้ว reset ได้ครับ1ทีครับแต่ก็โดนอ้อมหลังมาแล้วครับ AMX 1390 อ้อมหลังมาแล้วครับแล้วยิงไปไม่ตายแล้วเหลือ21ครับแล้วก็ตายครับแต่ว่าแต้มครับตอนนี้ ทางด้านของทีม RTA ครับเหลืออีก7 6 5เอาโดน reset เหมือนกันครับเริ่มใหม่แล้วครับ โอ้โหโดน reset กันคนละทีครับต้องมาดูว่าคันนี้ครับ AMX 50 100 จะสามารถ reset ได้ไหมครับ นี่ฮะต้องยิงให้โดนให้ได้ครับ4 3 2 1 แล้วก็โดน cap ไปแล้วครับ เนี่ยทันไหมครับนี่ไม่ทันฮะ เสมอกัน 1-1 ครับ แอบเบ้ครับ โอเคครับอ่ะ ก็ตอนนี้ส่งกัน 1-1 แล้วนะครับเดี๋ยว รอบต่อไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของฉากที่ชื่อว่าแอบเบ้นะสำนักสงฆ์นะฮะ ซึ่ง เอาลูกผมมันใหญ่ไปวะเอาลงมาหน่อยดิ เอาแค่บางห้องแชทก็พอ